ว้าวไอศครีม ว้าวไอศครีม rainbow ว้าวน้ำช็อกโกแลต ว้าวน้ำช็อกโกแลต หิวจัง อุ๊ยลูกโตแล้ว ต้องเอาขวดนมไปทิ้งแล้วล่ะ โอ้อ้าวช่างเถอะ แม่หิวจังเลย มีอะไรกินบ้างเนาะ ของในตู้เย็นก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย หิวมีของเยอะมากเลยนี่ ฉันกินดีกว่า ฉันหิว เฮ้อ หลับไปสักแป๊บเดียวหิวแล้วนะ เฮ้อ เอาหมดเลยแหละข้าวก็ด้วย <laughs> นี่ก็เลยแล้วมั้ง วู้ โอ้ อร่อยที่สุดเลย โอ้ งอมงอมงอม ง่วงละ กินอิ่มก็ง่วง นี่พ่อเธอไปให้หน่อย หน่อยนะก็ได้อ่ะ โอเค อุ้ยพี่ดื่มก่อนนะ พี่ดื่มหมดก่อนดมนมพี่กินหมดแล้ว พี่ไวขนาดนั้น นั้นหนูก็ต้องไวตามพี่สินี่ ฮะแล้วหนูก็จะกินขนมพี่ก็จะกินลูกอม หนูก็จะกินขนม ฮะโอเค กินกันเสร็จหมด นี่ก็อ้อนไปทิ้ง เอาไม้ไอติมไปทิ้งด้วย พี่คะเอาแก้วไปทิ้งได้ไงอะพี่ก็ต้อง เอามันไปล้างสิคะ เดี๋ยวปล่อยให้แม่เขาล้างไป ก็ได้ พี่หิวอีกแล้วว่ากินของหวานไม่ช่วย ไหนดูตู้เย็นหน่อยสิ อุ้ยไม่มีอะไรเลย ถ้ามันไม่มีอะไรนั้นหนูดูตรงเชลฟ์ให้ค่ะ ไหนไม่เห็นมีเลยเลยพี่ โอ้โห ไม่มีอะไรอีกแล้ว หวังว่าบอกแม่ก็คงได้ ใช่ แม่คะพ่อคะ จ้าลูกจ้าลูก หนูหนูสองคนขอไปซื้อ Supermarket ได้ไหมคะ หนูเห็นมันมีร้านเปิดใหม่ นี่หนูรู้นะคะมันคือร้านไลน์มาเป็นร้าน Supermarket ร้านนี้มันละแถวนี้นะคะ มันจะเปิดทุกวันเลย ไม่มีวันไหนวันหยุด ใช่หนูขอไปซื้อนะคะ อาหารในตู้เย็นหมดเลยใครเป็นคนทำก็ไม่รู้ เออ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  พ่อคะ สงสัยที่ก็อาจจะแอบจะกิน หนูไม่ได้กิน เออ ฉันกินเอง เอิมนั้นไปสามสองหนึ่ง โอเคค่ะสามสอง นี่เธอทำไมเธอต้องทำหน้าอย่างนั้นเออเออเปล่าเปล่าเปล่าฉันฉันฉันไม่ได้ทำหน้าอย่างนั้นซะหน่อยเปล่าฉัน ใครเป็นคนกินฮะ ฉันฉันไม่ได้กินฉันฉันจะกินหมดตู้ได้ไงล่ะ โอเคหนึ่งอู้ นี่ค่ะนี่มันไม่ใช่พี่แน่ใจเหรอ อ้าวน้องดูข้างในก่อนเห็นไหม เหรอคะ สวัสดีค่ะวันนี้ เอิมสวัสดีค่ะ Welcome in the supermarket นะคะ โอเคค่ะ นี่น้องมา โอเคค่ะ อ่าน้องไปหยิบตะกร้ามานะเอ้ย ที่นี่ไม่มีตะกร้านะคะมีแต่รถเข็นค่ะ โอเคค่ะนี่ทีก้าไปหยิบรถเข็นโอเคค่ะ หาน่ารักสุดๆพี่เข็นเองพี่กลัวเข็นแล้วไปชนคนอื่น ถ้าชนคนอื่นนะเรื่องใหญ่เลยนะน้องโดนเขาว่าแย่เลย นี่มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ้าว ว้าวไส้กรอกเหรอเนี่ย ว้าวเจ๋ง <laughs> อีซีเรียลฉันอยากจะกินมันจัง นี่น้องข้าวโพด ใช่ค่ะ ถ้าเราเอาปังไปปิ้งนะยิ่งอร่อยเลยน่ะ ใช่ค่ะ ผักผักแครอท <laughs> นี่เธอทำไมเธอไม่ชอบผักผลไม้หรอกไงเนี่ยมีประโยชน์จะตาย ชอบส้มจังเลยอยากซื้อเก็บบ้านไว้ เดะ เธอกล้ากินมันได้ยังไง โอ้ย เจ๋งแลกลูกดีกว่าลูกไหนดีเอ่ย ลูกนี้แหละชอบใจจังเลย โอ้ไส้กรอกที่บ้านก็มีนี่น่าลืม ไม่อยากกินเนื้อสัตว์แล้วว่า เปิดตู้เย็นมาเปิดตอนนี้อีกดีกว่า ฮะอะไรเนี่ย มีอะไรเนี่ย อืม แค่นั้นแหละ ฮะ เออช่างมันเถอะ ว้าวมีไอศครีมด้วยดีใจจัง หูนมช็อกโกแลตเหรอ น่ากินจังเลยแต่ที่บ้านฉันยังมีอยู่ อยากจะซื้อจังร้านใหม่ดูน่ากินชะมัด เราจะเปิดตู้เย็นด้านนี้ทำไมนะ เก็บก่อนดีกว่าเก็บเก็บเก็บ น้ำส้มก็ดูดีเหมือนกัน มานี่ มีซื้อของให้ให้ด้วยนะ นี่มันเป็นร้าน Supermarket นะน้อง มันจะมีมันได้ไง เนาะ มา เอาถือด้านนี้ทำไมเนี่ย เอา ฮะ เป็นอะไรของเขาเนี่ย เอาเราเก็บบัตรใส่นี้ อันนั้นเดินถอยหลัง เอ้า พี่คะทำอะไรของพี่ ง่ายๆก็วางนี้สิพี่ ไป โอเคจ้าน้องอยากได้อะไรเอ่ย แดะไม่มีอะไรอยากได้เลยค่ะ ซื้อไปเถอะมั่วๆ เอ้า อะไรเนี่ย แตงโมนะ อิว เอาแตงโมก็เอาก็ได้ค่ะ หนูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ใช่พี่ก็ไม่ชอบแต่มันก็หวานหวานเย็นเย็นดี ก็อร่อยอะน้อง น้องซื้อกินด้วยนะ มีประโยชน์กับหนู ไม่ชอบก็ต้องกิน นี่ฉันจองข้าวโพดนะ ลิต้าขอยืมหน่อยอยากกิน แบ่งกันบ้างสิ ก็ได้ไปใส่ตะกร้า นั่นแหละดีขึ้นอะ เอาอะไรดี เมลอนไหม อุ๊ยซีเรียล เอาไหม เอาหยุดแล้ว โอเคจ้า อ๋อเธอเอาซีเรียลของฉันทำไม นี่เขาเอาไว้ขายนะ มันไม่ใช่บ้านของเธอสักหน่อย นี่น้องจะอะไรอีก สปาเกตตี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไม่มีอะไรกินจะได้ทำสปาเกตตี้กันกินค่ะ สามมันพอละ คืออะไรอีก นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อได้ เอาไปสิ อยากกินเหรอทำไก่ ผสมกันเคี่ยวมันเยอะทำไมอ่ะ ก็มันอร่อยนี่แม่ชอบ วันนี้จะได้ทำไก่ย่างกัน ไก่ไม่เอา ไก่มีประโยชน์เอามันด้วยมัน เดี๋ยวครั้งหน้าจะทำมันดีกว่า กล้วยไหมกล้วยกี่หวีดีหนึ่งหวีพอ เอาแอปเปิลด้วย เอาผสมกันอีกแล้ว เอาผสมในกันในในตะกร้า น้องไปหยิบรถเข็นให้พี่หน่อย ได้ค่ะ เดี๋ยวที่ก้าจัดให้ โอเค แอปเปิลล่ะ มะเขือเทศเหรอ หวานมีประโยชน์นะ โอเคค่ะ เฮ้ย นี่ อิงก็เถอะไปหน่อยสิ เฮ้ย ก็ได้นะ ไป โอเค ซื้อนมไหม <gasps> นม เอาเอาเอาโอเคอะไปไปไป เอ้าทำไมพี่ต้องทำอย่างนี้ด้วย อ่ะน้องไปหยิบอยากได้อะไรหยิบไปเลยโอเค ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย อ้าวเอาไม่ของหนูไม่เป็นของน้องเป็น เอาอ่ะเดินถอยหลังแล้วกันน้องๆเก่งมาก อ่ะเอานมช็อกโกแลตนะคะ นม นมนี้ไม่เอาที่บ้านมีแล้ว ที่บ้านมีเหรอ ที่บ้านไม่มีอะไรอยู่ในตู้เย็นนะ ก็น่าเบื่อค่ะ ไม่อยากเอาน่ะ ห้างก็อยู่ใกล้ เดี๋ยวหนูไปซื้อได้ โอเคปิดอันนี้ อันนี้บ้าง เอาไข่สองฟองนะน้อง แม่จะได้ทอดไข่เจียวให้กินทุกวันเลย เอาชีสด้วยนะน้อง โอเคค่ะ เต้าหู้ไว้ทำสุกี้ก็ได้ รู้แล้วค่ะ ตอนนี้เนื้อสัตว์บ้างเข้าใจไหม โอเคค่ะ ไส้กรอก กุ้ง <laughs> เอาปูค่ะ ไก่นะ ปลา เอาอะไรอีกคะน้อง ไอติมค่ะ ได้อยากได้นะ ได้สิ อยากได้เหรอ เอามา เดี๋ยวพี่ใส่ผักตรงนี้ก่อน โอเค เอาไอติมกี่อัน สามอันค่ะ ไว้วันหลังซื้อใหม่ได้ โอเคจ้ะ อ่ะ นี่นะน้อง อันหลังหนูถือเองนะ ค่ะ อันนี้ได้ เอาอีกได้ไหมอ่าได้อยากเอานี่ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> เอาส้ม โอ้ อะไรอีกแล้วเนี่ย ผสมกัน เออ แค่นี้คงพอมั้งคะ โอเคนั้นไปจ่ายเงินกันนะน้อง ค่ะ จ่ายเงินค่ะ <gasps> เอ่มทำไมลูกค้าคนนี้ซื้อของเยอะจังเลยเนี่ย โห ลูกค้านี่ หิวมากๆเลยมั้งเนี่ย ไม่มีอะไรกินหรอไงเนี่ย เต็มของหมดเลย โอ้ยคิดเงินไหวไหมเนี่ย โอ้ยต้องมาตื้อตื้อตอนนี้หลายรอบแน่เลย โอ้ย แล้วเราไม่มีตะกร้านี่นะ ตะกร้าร้านเรามีอยู่แค่กี่ใบเอง สงสัยเขาต้องใช้ไปร้อยใบแน่เลยอะตะกร้าอะ สงสัยต้องให้รถเข็นเขาละมั้ง โอ้ ออมคุณเป็นหรอคะ คิดตังค์ได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ คิดตังไอติมก่อนนะคะ เดี๋ยวไอติมละลอย เอ้ยละลาย เอ้ยถูกแล้วค่ะ โอเคค่ะ หนูคิดว่าใช้ตะกร้านี้ก็คงได้นะคะ โอโอเคค่ะ เดี๋ยวหนูรีบเลยนะคะ โอเคค่ะพี่พี่ แต่พี่รีบนะ ตืดมาหน่อยตืดตืดตืดใจเครื่องเสียแล้วไงเออเออพี่คะพี่ลืมกดปุ่มหรือเปล่าคะ อ๋อใช่จ้ะน้องขอโทษ ฮะ ตืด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 โอ้พี่พี่ทำมันผิด อ่ะขอนะคะ เว้ยนี่ความไฟเลยเนี่ย ติดติด โอเคค่ะใส่ได้นะคะ ไอติมอีกเหรอคะอ๋อติด โอเคนี่ค่ะ ไปนะติด ได้แล้ว เอิมอันนี้ฝั่งของไอติมนะคะเดี๋ยวอันอื่นคุณถือ เอิมพี่คะพอดีหนูมีมือหลายมือค่ะ จริงๆหนูไม่ได้มีหลายมือนะคะพี่คือหนูมีแค่สองมือมือหนึ่งหนูต้องถือนั่นเองเหรอคะ แล้วเวลาหนูจะเปิดประตูบ้านเปิดยังไงคะ อ๋อใช้เท้าเปิดค่ะ เอ่อ หรือว่าเคาะประตูให้พ่อแม่หรือคนในบ้านเปิดให้ค่ะ เออโอเคค่ะ นี่นะคะเออโอเคค่ะจ่ายตังค์ได้แล้วนะคะ กี่บาทเหรอคะใช้บัตรเครดิตนะคะ อ๋อค่ะ อาทิก้าไหน ทีก้าไหนบัตรโอ้ยเจอสักที ทีก้าอย่าซุกซนอีกสิเอาบัตรไปหายนี่ค่ะ โอเคค่ะไปได้ค่ะ โอเคค่ะปะ ทีก้าไปเร็วไปไปไป รู้แล้วอู้อู้เป็นอะไรกลับบ้าน ปวดฉี่ เอ้ยพี่บอกแล้วไงว่าให้ฉี่ก่อนมา ทำไมอ่ะ เอิมพอดีพี่คะช่วยฝากของนะคะได้จ้ะ นี่น้องไปเร็วอย่าอั้น โหไปทำอะไร พาน้องไปฉี่พาน้องไปฉี่นะ แหวะแบะผักผัก นี่ผักผักมีประโยชน์ผลไม้ก็มีประโยชน์ลองกินซะสิยังไม่เคยลองชิมเลยอ่ะน้องนี่นี่นี่โอเคค่ะห้องไหนดีห้องไหนเลือกสักห้องหนึ่ง โอเคค่ะห้องนี้ก็ได้มั้ง ห้องไหนเอาสักห้องหนึ่งเร็วๆมันก็เหมือนกันอ่ะเอาห้องนี้ก็ได้ เสร็จแล้ววิว ปูดปูดปูดชโลกูดู เสร็จแล้วสักทีฮ่าฮ่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปล้างมือยัง เออเออยังค่ะไปล้างเร็วซิงไหนอ่ะซิงไหนก็ได้ใช้ได้เหมือนกัน โอเคค่ะใช้ดิ จืบจืบจืบ ทิชชู่เช็ด บินบินโอเค เช็ดเช็ดเช็ด put in a bin ไป กลับบ้าน ไปน้องไปไปไป เย่ผักผักเร็วเร็วลองชิมก่อนซื้อมาสักสองสามอันไป ก็ได้ นั่นนั้นแหละมีประโยชน์จะตาย น้องฉันกินเลยไป ก็จ่ายตังค์เหรอคะโอเคค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอทำลูกค้าคนนี้ให้เสร็จก่อนนะคะมาถือค่ะ เอิมเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะตอนนี้มันน่าจะเกินเวลาแล้วนะคะตั้งนานแล้วเนี่ย ไหนขอไปดูกันนะคะ เอิมพี่พี่พี่เอ้ยน้องน้องน้องคะคะที่นี่ไม่มีนาฬิกานะคะอ้าวเอิมไม่เป็นไรนั้นดูในมือถือให้หน่อยนะคะขอมือถือหน่อยทำไมอะคะไม่ได้พกมือถือมาค่ะเห็นมันอยู่ใกล้ๆอ๋อได้ค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะโอ้ตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะ นั้นควรเริ่ม bye bye เลยนะคะอย่าลืมเอาของกลับบ้านไปด้วยนะคะเวลาเปิดประตูใช้เท้าเปิดประตูนะคะหรือว่าคนเรียกคนในบ้านเปิดประตูให้นะคะค่ะหรือแล้วค่ะ นั้นก็ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะและก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะบ๊ายบาย บายค่ะอุ้ย ไปกลับบ้านถือของแล้วน้อง เอาพี่ถือไอติมเดี๋ยวเละ โอเคค่ะ เออเป็นอะไร ปวดอึ เฮ้ยจะกลับอยู่แล้วน้อง เฮ้ย นั้นก็บ๊ายบายนะคะเร็วพี่โอ้ขอพาน้องไปอึก่อนนะคะ บายค่ะ <laughs> นี่น้องๆอย่าขำนะคะ ไปค่ะ